เป๊ปออกโรงอวยลูกทีม หลังเก็บ 3 แต้มนัดแรกได้ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าออกโรงยกย่องไคล์ วอล์คเกอร์แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษ หลังเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดแรกที่เรือใบสีฟ้าบุกไปเอาชนะเวสต์แฮมไปได้ 2-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ทั้งนี้ไคล์ วอล์คเกอร์ลงเล่นเต็ม 90 นาที และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยมีสถิติการจ่ายบอลถึง 88 ครั้งและทำสำเร็จ 82 ครั้งด้วยอัตราความสำเร็จที่ 88% พาทีมเรือใบสีฟ้าเก็บ 3 คะแนนในนัดแรก จากผลงานการยิง 2 ประตูของเออร์ลิง ฮาแลนด์ ประเดิมเรียกความมั่นใจให้สาวกเรือใบสีฟ้า โดยกวาร์ดิโอล่ารู้สึกมีความสุขมากกับเกมในนัดนี้ และเขาได้กล่าวชื่นชมลูกทีมของเขาว่า เกมแรกที่เราไปเยือนนั้นค่อนข้างยาก แต่เราก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เราสมบูรณ์แบบ ดุดันมากขึ้นในแง่ของการครองบอล ไคล์ วอล์คเกอร์โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมมาก มันอาจเป็นหนึ่งในเกมที่ดีที่สุดตั้งแต่เขาเล่นกับเรา ไม่ใช่แค่เกมรับ เขาเป็นส่วนหนึ่งของทุกสิ่งทุกอย่าง เขาเล่นด้วยความมุ่งมั่น และตอนนี้เรามีตัวอันตรายของทีมเพิ่มขึ้นอย่างเออร์ลิง ฮาแลนด์ด้วย